สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด ทนายตั้ม ฝากถึงอัจฉริยะ หลังจากศาลจังหวัดมุกดาหาร ให้ประกันตัว นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ โดยตีหลักทรัพย์วงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท พร้อมข้อกำหนดเงื่อนไข ห้ามผู้ต้องหาหลบหนี ข่มขู่พยาน ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ด้านแม่น้องชมพู่ นางสาวิตรีวงศรีชา อายุ สี่สิบ ปี เตรียมหาทนายมือดีมาช่วยดูแลคดี พร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิด ทั้งในบ้าน และนอกบ้าน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ทางด้านนางสาวิตรีกล่าวว่าตัวแม่เองก็ไม่รู้เรื่องและเชื่อว่า ทนายที่จะมาช่วยคืนความเป็นธรรมให้น้องชมพู่ ก็เก่งพอสมควร ส่วนการเลือกทนายยอมรับว่าตนเองทำการบ้านและคัดเลือกทนายพอสมควร คือทนายของลุงพลเป็นทนายที่เก่ง คือทนายตั้ม เราต้องหาทนาย ที่ฝีมือ ที่สู้กันได้ และแม่ก็มั่นใจตำรวจทนายพร้อมหลักฐานต่างๆ และมีข่าวว่า อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นที่ปรึกษาแม่น้องชมพู่ ล่าสุด ทางด้านทนายตั้ม ได้พาลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์ไหว้พระ ก่อนเข้าพบกมธ.ให้ตรวจสอบการออกหมายจับ และการจับกุมของตำรวจมิชอบ โดยทนายตั้ม ให้ข้อมูล คดีที่ฟ้องกับนายอัจฉริยะ ที่ปรึกษาแม่น้องชมพู่ว่า ชนะ รวดเก้าคดี ไม่มีคดีไหนที่นายอัจฉริยะ ชนะแม้แต่ครั้งเดียว ล่าสุด นายบุญทันถาวรปัญญาสิทธิ์ทนายความได้เดินทางมาเยี่ยม ครอบครัวน้องชมพู่ ซึ่งนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ ก็ให้การต้อนรับทนายบุญถาวรเป็นอย่างดี จากนั้นทั้งสองคน ได้พูดคุยกันประมาณสิบนาที หลังจากพูดคุยเสร็จทนายบุญถาวรให้สัมภาษณ์ว่า ตนเดินทางมาทำธุระ ส่วนตัวที่จังหวัดมุกดาหาร จึงแวะเข้ามาเยี่ยมเยือนครอบครัวน้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจ และให้คำแนะนำทางด้านกฎหมาย กับแม่น้องชมพู่ รวมถึงช่วยทำบุญกับครอบครัวน้องชมพู่ ก่อนหน้านี้ตนได้ติดตามข่าว ซึ่งก็ได้เห็นว่าแม่น้องชมพู่เป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัย ตนจึงได้ให้คำแนะนำ และถ้าหากครอบครัวน้องชมพู่ ถูกข่มขู่หรือคุกคาม ตนก็ยินดีจะเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อให้ครอบครัวน้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรม ที่ตนมาเยี่ยม ครอบครัวน้องชมพู่ ไม่เกี่ยวกับว่าในอดีตตนเคยมีเรื่องฟ้องร้อง กับทนายสิทธาแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ตนก็อยากตำหนิทนายสิทธา เรื่องการใช้ข้อกฎหมาย เพราะทนายสิทธาอ้างว่าการที่ตำรวจออกหมายจับลุงพลถือว่าเป็นการออกหมายโดยไม่มีความชอบธรรม แต่อย่าลืมว่าการออกหมายศาลเป็นผู้ออกโดยมีตำรวจหรือพนักงานสอบสวนของคดีเป็นผู้ยื่นขอ ซึ่งถือว่าเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ถ้าทนายสิทธาเห็นว่า ไม่ชอบธรรมก็ไปแจ้งจับตำรวจที่เป็นคนขอหมายจับ หรือไม่ก็ไปฟ้องต่อศาล แต่ทุกคนทราบกันดีว่าคดีนี้ มีผู้เสียชีวิต และในฐานะตำรวจก็ต้องสืบสวนเพื่อหาตัวคนร้าย จนนำไปสู่การออกหมายจับ ซึ่งตำรวจใช้เวลาสืบคดีนับปี ไม่มีความจำเป็นใดๆ ทั้งสิ้นที่จะต้องออกหมายเรียกเพราะคดีนี้ไม่ใช่คดีฉ้อโกงหรือคดีที่มีอัตราโทษ กรณีที่ทนายสิทธาไปท้าอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ตนก็ไม่เห็นด้วย และคิดว่าเป็นการกระทำไม่เหมาะสม กับอาชีพทนายความ อีกทั้งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับทนายความรุ่นหลัง ตนคิดว่าถ้าศาลออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วผู้กระทำความผิด ยังไปร้องกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน บ้านเมืองจะวุ่นวายไปหมด ตำรวจก็ต้องออกมาชี้แจงทุกคดี ตนจึงมองว่าการทำแบบนี้ไม่จำเป็น และตนก็เคยตำหนินายศิระไปแล้ว ตนยืนยันว่า คดีน้องชมพู่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแน่นอน ทนายวรวุฒิ บุญวงไสย เตรียมเดินทางไปบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร เพื่อให้คำปรึกษาแม่น้องชมพู่ กล่าวสั้นๆ กับผู้สื่อข่าวว่า ทางทีมทนายความที่ก่อนหน้านี้ ให้คำปรึกษากับแม่น้องชมพู่ได้ประสานมาเพื่อ ให้ตนเดินทางไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดี ซึ่งในวันพรุ่งนี้ เก้า มิถุนายน หกสี่ จะมีการประชุมที่โรงแรมพร้อมแถลงข่าว ว่าใครจะเป็นทนายให้แม่น้องชมพู่ มวยถูกคู่แน่ วันเดียวกัน ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนายกฤษดาโรหิตดีหรือทนายโนบิ ซึ่งอดีตเคยเป็นทีมทนายที่อยู่ข้างนายชัยพล เดินทางมาให้กำลังใจ ครอบครัวน้องชมพู่ ถ้านายโนบิบอกว่าก่อนหน้านี้ มีทนายเกิดผลแก้วเกิดที่เตรียมจะเดินทางมาหาแม่น้องชมพู่ แต่วันนี้เจ้าตัวได้ถอนตัวแล้วเพราะหลังจากทราบว่า แม่น้องชมพู่มีทีมทนายความเป็นของตัวเอง ครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าอเวนเจอร์ ทนายความ ในส่วนประเด็นที่คาดกันว่า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อาจจะเป็นทีมของแม่น้องชมพู่ ส่วนตัวมองว่า ถ้าเป็นการโต้ตอบและการใช้พื้นที่สื่อ รวมถึงโซเชียลมีเดียถือเป็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ แต่ก็เชื่อว่า ในทางการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นในชั้นศาล นายอัจฉริยะ ก็มีทีมทนายเป็นของตัวเองเหมือนกันดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแม่น้องชมพู่ แต่ในคดีนี้ ไม่ใช่ มีเพียงแค่ทนายความ ยังมีอัยการที่วางตัวเป็นกลางอีกด้วย โดยเป็นอัยการที่มีความเก่ง ความรู้ความสามารถ ที่จะให้ความเป็นธรรม ได้ทั้งสองฝ่าย กรณีกระแสสังคมตอนนี้มองว่ากำลังเกิดศึกทนายความระหว่างนายชัยพลกับแม่น้องชมพู่ ส่วนตัวคิดว่าทนายความก็เหมือนนักมวย เมื่อขึ้นว่าความในชั้นศาลก็ต้องมีการต่อสู้ เวลาขึ้นชก ก็ต้องชกให้สมศักดิ์ศรี และเมื่อเข้าถึงกระบวนการศาล ก็ต้องสู้กันด้วยพยานหลักฐานข้อเท็จจริง แต่ด้วยความสง่างามทางวิชาชีพ ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้ของการรับหน้าที่นั้นๆ อย่างไรก็ตามทนายโนบิ ยังให้ความเห็นเกี่ยวกับเครื่องซินโคตอนว่าเครื่องมือดังกล่าวเป็นเครื่องมือทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งเรื่องการแปรผล และประสิทธิภาพ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนเบิกความแต่ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์มีความน่าเชื่อถือมากพอสมควรดังนั้น การจะไปหักล้างหลักฐาน ในทางนิติวิทยาศาสตร์อาจเป็นเรื่องที่ยากลำบาก